สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชอบเล่นเครื่องเหรอ
เอา ไป
โอ้ซิ่งแท้ มา โอ้เท่าแก่ขับ แมคโครเองเลยนะ ปริ้ว
เลย เอา ถือกล้องนี้ด้วย
เฮีย จ้าทุกคน กำประโคน ใช่พี่นั่นขับไหมนี่ จ้ะ เออ รถงามเนาะ ตาโหลดำซิ่งหน้าเหลือง สนอม ยังนี่ <coughs> อันนี้งามเนาะ นี่ก็ เอา5 เที่ยวหรือเปล่า ถามแม่แตงบอกว่าเอา5 เที่ยวนะ โอ้ สูงขนาดเลยบ่ ปาด จับสองกล้องก็จะประมาณนี้นะ อีกกล้องหนึ่งมองไม่เห็นเลย โอ้ หักดอกลูกพี่ ครั้งนี้ไม่มีคนมานั่งขับด้วยนะ แมคโครนี่ เที่ยวที่แล้วมีคนนั่งขับด้วย ไม่ใช่ว่าไม่มีคนขับนะมันมีคนอยู่ในรถ2 คนนะ จะบอกว่าคันนี้แรงจริงนะ คันนี้อ่ะ เอากล้องมาเทียบกันนี่กล้องคนละแบบเลยเนี่ย โอ้กล้องเขาดีจริง ไปจ้า ขอล้อเลยลูกพี่ โอ้ลั่นแท้ เดี๋ยวมิ่งจะไปทำ จะไปวนท่อ พอขนมันก็ จะเอาออก ไม่งั้นมันเสียงดัง โอ้ ไผเอ่ยมาล่ะ ปาดอุ้ยควันหอยตะลุมเลยเด้อ โอ้ ลูกพี่เล่นอะไรเนี่ย เห็นยังเนาะลูกพี่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเทก่อน ไกลอยู่นะ นานอยู่ เดี๋ยวจ้า
แน่นเป๊ะเลยว่ะจ๊ะ
มาดูน้องพรต่อจากทุกคน
มันจะโยนปลาเนี่ย ใส่ลูกรังไปเทบ้านใหญ่หน่อย เออ เดี๋ยวนะสายพานเป็นตรง ถ้อยเสีย สายพานอะไร
ขาดขนาดนั้นเชียว
ฮะ มันกินเยอะป่ะ
ขวดนึง ขวดนึง หรือว่าถังนึง
มันดันออก มันดันออกยังไง ร้อนเหรอ
มันคือมืดตลอดเลย
ร้อนเดือดตรง ดันออกเอ๊ะไก่นี่มันจะ
หาไข่ไม่เจอไข่หาย
คนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ